สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับโมโมเบนเคค่ะ
สวัสดีครับ และโจโจ้เบงเคครับ
โหยพี่โจวันนี้เนี่ยโมตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารถที่เรานำมารีวิวเนี่ยเป็น rare item เลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ครับ คันนี้ต้องร่ายยาวสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งเองเนี่ยนะครับออกมาน้อยมากนะครับสำหรับตัวท็อปที่เป็น AMG นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift นะครับ หรือว่าโฉมล่าสุดในตระกูล C-Class ณ ตอนนี้เลยนะครับ และก็ต้องขอบอกด้วยนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นคันแรกนะครับที่เป็นรถมือสองนะครับจอดอยู่ที่ BENZ NK ของเราเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าใครช้าเนี่ยอดไม่รู้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ สุดหล่อที่จอดอยู่ข้างๆเรานี่เองนะครับ กับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี AMG Facelift นะครับ ตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เป็นตัว Minor Change ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับสีดำนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีแดง คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สามพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นครับ
และเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะพี่โจต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเขาค่ะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดที่นำมาใช้ใน C-Class นะคะ หรือว่ารหัส โอ เอ็ม หกห้าสี่ นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้นะครับ เคยใช้อยู่กับ E-Class ใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม แล้วนะครับ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ ว่าเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ ไปอยู่ใน E-Class ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็น้ำหนักเยอะกว่าเนี่ยยังขับได้ดีขนาดนั้นเลยนะครับ ถ้าเอามาใส่อยู่ใน C-Class นะครับ ที่มีน้ำหนักเบากว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับ ความเร็วเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ความเร็วของเขานะคะทำได้มากถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลยค่ะ และแรงบิดของคันนี้นะคะ มหาศาลมากๆเลยค่ะ ถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ และอัตราเร่งของเขานะคะ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยทำได้อยู่ที่เพียงแค่ หกจุดเก้า วินาทีเท่านั้นค่ะ ถือว่าเร็วแล้วก็แรงสุดๆเลยนะคะ
และก็จุดเด่นของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแน่นอนครับคือเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
เอ๊ะพี่โจคันนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นรุ่น Facelift ด้วยไม่ใช่เหรอคะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยมันต่างจากรุ่นธรรมดายังไงคะ
ครับผมงั้นเรามาชมความหล่อเหลาของรถคันนี้กันเลยนะครับแน่นอนครับในส่วนของขนาดรถนะครับจะเท่าเดิมนะครับจะเป็น body ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นั่นเองแต่ว่าฟีเจอร์ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับหรือว่าความหล่อเหลาที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยหลายจุดเลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับมาด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับและแน่นอนครับเราเห็นสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็นดาวตันนะครับก็จะเพิ่มออปชันในส่วนของ Distronic ไปนะครับระบบช่วยเบรกนะครับแล้วก็ช่วยขับตามรถคันข้างหน้าด้วยนะครับแล้วก็ body part รอบคันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับก็ตกแต่งออกมาได้สวยงามแล้วก็แปลกใหม่มากๆเลยและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับในส่วนของตัวไฟหน้านั่นเองนะครับเพราะว่าไฟหน้ารุ่นนี้นะครับทำเลียนนะครับจากตัว S-Class รุ่นใหม่นั่นเองนะครับจะคล้ายๆจะมีสามแถบนะครับโดยมีไฟเลี้ยวไฟหลักนะครับอยู่ด้านข้างให้เป็นสามแถบนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับที่เป็นไฟ Daytime เนี่ยนะครับส่องสว่างเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟนะครับและยังมาพร้อมกับไฟหน้าแบบระบบ multi beam ด้วยนะครับแบบนี้นะครับก็จะมาเป็นแบบใหม่ของ C-Class โฉมนี้เลยครับ
และด้านข้างนะคะก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เขานะคะมาพร้อมกับล้อขนาดใหญ่ถึง สิบเก้า นิ้วนะคะ เป็นลายใหม่จาก เอ เอ็ม จี ค่ะ สี Bicolor นะคะ ที่เป็นสีดำค่ะ ตัดสลับกับสีอลูมิเนียมนะคะ ดูสวยงามแล้วก็หรูสุดๆเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ เอ เอ็ม จี ค่ะ เขาต้องมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ พี่โจบอกเลยค่ะว่าเหยียบเบรกทีไรนะคะ ไฟติดขึ้นมาเนี่ยต้องเท่สุดๆเลยค่ะ หูยเปิดเข้ามาด้านในนะคะ กลิ่นใหม่เนี่ยเตะจมูกเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใหม่เพียงแค่สภาพรถเท่านั้นนะคะ ชุดแต่งต่างๆของเขาเนี่ยก็เป็นแบบใหม่ล่าสุดอีกด้วยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ มาพร้อมกับเบาะสีแดงค่ะ อย่างที่หลายๆคนชื่นชอบกันเลยนะคะ แล้วก็ทริมของเขาเนี่ยก็เป็นสีอลูมิเนียมเคฟลาค่ะ เอ๊ะเหลือบไปมองพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยอันนี้เนี่ยเหมือนกับ S-Class ที่เราเคยรีวิวไปเลยนะคะพี่โจ้
ใช่แล้วครับนอกจากข้างนอกนะครับที่เปลี่ยนแบบใหม่แล้วนะครับข้างในนะครับก็ยังเป็นแบบใหม่ด้วยพวงมาลัยนะครับน้องโมโม่เห็นไม่ผิดเลยครับเพราะว่าพวงมาลัยแบบนี้นะครับอยู่ใน S-Class Facelift เช่นกันนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับปุ่มต่างๆเนี่ยเลื่อนปรับได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นตัว touchpad เองนะครับหรือตัวเปิดปิดเสียงต่างๆ controller ต่างๆเนี่ยนะครับปรับได้อย่างง่ายดายมากๆแยกชัดเจนนะครับในส่วนของด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับของตัวหน้าจอและยังมาพร้อมกับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับแบบสามก้านท้ายตัดแน่นอนครับรุ่นตัวท็อปต้องมาแบบนี้นะครับเมื่อเรามองเข้ามาในส่วนของแดชบอร์ดนะครับหรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์เองเนี่ยนะครับมาเป็นรูปแบบใหม่นะครับเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็สามารถปรับนะครับในส่วนของเรือนไมล์เนี่ยได้สามแบบด้วยกัน หน้าจอตรงกลางก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีความคมชัดของสีเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนโหมดการปรับต่างๆเนี่ยก็ปรับได้อย่างง่ายดายนะครับ และยังมาพร้อมกับโหมดนะครับต่างๆ เยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Navigation Radio นะครับ การเชื่อมต่อมือถือนะครับ Apple CarPlay ต่างๆนะครับ เลื่อนได้จาก controller และ Touchpad ตรงคอนโซลตรงกลางได้เลย ความสวยงามภายในของในตัวรถเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามาเป็นอันดับหนึ่งครับ ส่วนอันดับสองนะครับมากับประโยชน์ใช้สอยใช่ไหมครับน้องโมโม่
ใช่เลยค่ะพี่โจด้านหลังของ C-Class เนี่ยใครบอกนะคะว่าเป็นรุ่นเล็ก แต่ความจริงเนี่ยเข้ามาโอ้โห กว้างขวางสุดๆเลยค่ะ นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ และออปชันของเขาเนี่ยก็มาแบบเต็มมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester นะคะ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ ไฟ Ambient Light นะคะ แล้วก็ Sun Protection Package ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดออกมานะคะ วางแขนได้แบบสวยๆเลยค่ะ ย้ำนะคะว่าคันนี้เนี่ยเป็น used car คันแรกในประเทศไทยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ C-Class ค่ะ ที่เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ Facelift ค่ะ ตัวท็อปนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด คันนี้เนี่ยต้องห้ามพลาดรีบมาจับมาจองกันเลยนะคะ
ใช่ครับ กับ Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Facelift นะครับ มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับ และยังมาพร้อมกับออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Body Part AMG รอบคัน ไฟหน้าแบบ Multi Beam กระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับ ระบบช่วยเบรก Distronic นะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ล้อ AMG ขนาด สิบเก้า นิ้ว Keyless-Go Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Parking Pilot Assist นะครับ และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันการขับขี่แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สามพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ ยังมี warranty จาก Mercedes-Benz Thailand เลยนะครับ ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ดูไลฟ์จบแล้วอย่าชะล่าใจรีบเข้ามาจับมาจองกันเลยนะคะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย